สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch ตามที่ได้สัญญากันเอาไว้ว่า หลังจากดู ดอกไม้ที่บ้านนุชเสร็จแล้วนุชก็จะพาเดินไปดู ดอกไม้ของเพื่อนบ้านบ้างนะคะเนื่องจากว่า เมื่อคราวที่แล้วถ้าเกิดว่าเดินต่อเนื่องมา ที่บ้านของเพื่อนบ้านเลยก็ เกรงว่าคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ก็เลยตัดมาเป็น ของอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน จะเริ่มจาก บริเวณที่เป็น สวนดอกไม้ผสม หรือว่าดอก Summer Mix ที่นุชเคยพามาดูบ้างแล้วก่อนหน้าที่นุชจะไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ย ก็ยังออกดอกไม่เยอะขนาดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ ภายในวันที่เดียวกันก็คือวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ อุณหภูมิก็เท่าเดิมคือ 18 องศา เนื่องจากว่า พอนุช เดินถ่ายคลิป ที่บ้านนุชเสร็จนุชก็ เดินต่อมาที่ บ้านของเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย โอ้โห ดอกสีม่วงอ่อนๆนี่ ก็สวยนะคะ แล้วก็ดอกสีแดงสีส้มๆ อันนี้ก็สวย มีเยอะเลยค่ะนี่ หลังจากที่ไปเที่ยวเมืองไทยก็เลยคิดว่า อาจจะ ยังไม่ได้มีเวลาพาไปเดินดูที่บ้านของเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ไกลๆนะคะ มาดูใกล้ๆ ตรงนี้แทนโหสีชมพูนี่ สวยมากเลย ดูข้างในเขาสิ ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆเลยเนาะ มีลายๆข้างในด้วยสวยๆนี่ก็จะเป็น ดอกสีขาวๆนะคะ แล้วก็ดอกสีส้ม ที่ไปเที่ยวเมืองไทยมาเดือนหนึ่งนี่โอ้โห นุชก็ ไปถ่ายรูปมาเยอะเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นรูปดอกไม้นะคะเป็น เพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆ แล้วก็ญาติๆนะคะ ดอกไม้ก็เพิ่งจะมาเริ่มถ่ายวันแรกที่ กลับมานี่ล่ะค่ะ โอ้โห ดอกบานชื่น สวยมากเลย ไปถึงที่เมืองไทยก็ อากาศก็อยู่ หมายถึงอุณหภูมินะคะอยู่ที่ประมาณ 29 องศา ขากลับมาที่สวีเดนวันแรกก็ เจอเลยค่ะอุณหภูมิ 14 องศา ก็ถือว่า ไม่หนาวมากนะคะ กำลังเย็นสบาย โอ้มาดูดอกสีส้มนี่โอ้ย สวยๆน่ารักด้วย สีเหลืองก็มี นี่ก็สวย โอ้โหฝั่งนี้ ดอกใหญ่มาก ดูนะคะ แล้วก็มีข้างในนู่น นุชคงเดินเข้าไปไม่ได้เนื่องจากว่า ไม่งั้นเดี๋ยว จะไปเหยียบดอกไม้ของเขานะคะ มาดูดอกตรงนี้ดีกว่า สีบานเย็นบานเย็นนี่ สวยมากๆเลย ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ดอกของเขาแปลกมากๆเลยนะคะเนี่ยดูสิ อันนี้นุชก็เพิ่งเคยเห็นนะคะว่า ข้างในเป็น ดอกแบบนี้หมายถึงที่เป็นลายๆข้างในอะค่ะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็มีตรงนู้น โอ้ไม่ได้ใส่หมวกลงมาด้วยนะคะเนี่ย ลืมไป เมื่อกี้ไม่มีแดดนะคะ ตอนนี้แดดเพิ่งมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอามือบังๆไปก่อน โอ้สีนี้ก็สวย เห็นไหม มันเป็นสีโอรสโอรส แล้วก็ข้างในนู่น เดี๋ยวนุชจะพาเดินไปดู โอ้โหนี่ ดูเหมือนว่า คือบอกตามตรงว่านุชอะ ใส่ชุดแสกที่เป็นชุดนอนลงมาเดินใช่ไหมคะทีนี้ ไม่มีกางเกงก็เลย ดูเหมือนว่า จะโดนยุงกัดขา มาอีกแล้ว ศัตรู เจ้าประจำของนุช ไอ้เจ้ายุงทั้งหลายนี่ นี่เห็นไหมคะสีชมพูสวย อันนี้ชมพู เมื่อสักครู่นี้สีบานเย็นก็มี สีส้ม ดูอันนี้นะคะหน้าตาเหมือน ดอกฝิ่นที่เมืองไทยไหมเนี่ย นุชว่าใช่นะคะเนี่ย มันเป็นแบบนี้ คิดว่าไม่น่าพลาด เดี๋ยวจะให้ดู ต้นแอปเปิลของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ต้นนิดเดียว ออกลูกเพียบเลย เห็นไหมนี่ ของที่บ้านนุชก็จะเป็นพันธุ์สีเขียวนะคะ จะไม่แดงเหมือนของเขาขนาดนี้ ดูลูกนี้บ้างไหม ใกล้ๆเลย โอ้โห แดดส่องหน้าเต็มๆอ่ะสงสัยว่า นุชจะต้องย้ายวิวแล้วนะคะ ย้ายไปแบบว่าทางที่ นุชไม่ต้อง เดินย้อนแสงนะคะเนี่ย เอายังไงดี นุชเห็นเขามี ดอกที่เป็น เถาไม้เลื้อยสีม่วงสวยๆเดี๋ยวเห็นไหมคะอยู่ตรงนู้น กำลังออกดอกสวยเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปนะคะว่าจะไปขึ้นทางไหนได้ ไปขึ้นทางโน้นกันดีกว่านะคะ ดอกไม้สีม่วงม่วง ดอกไม้สี ม่วงม่วงของเขา ก็มีอยู่แถวๆนี้นะคะ แหมเมื่อกี้ พูดเพี้ยนไปเลยนะนี่ งงงงง นี่เห็นไหม สีม่วงเขาเยอะเลย คือว่าที่เมืองไทยเนี่ยนะคะเวลาจะ ต่างกับที่ประเทศสวีเดน5 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ย เวลาที่นุชกลับมา ที่สวีเดนนี่นุชก็จะต้อง ปรับตัวให้เข้ากับ เวลาใหม่นะคะ ไม่งั้นเนี่ย ตอน6 โมงเย็น นุชก็จะเริ่มง่วงแหละ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนนะคะ นุชจะไม่เดินเข้าไปข้างในลึกนะ เพราะว่า ข้างในคิดว่าน่าจะมียุงเยอะกว่านี้ออกมาดู ต้นมะเขือเทศของ ที่เพื่อนบ้านปลูกเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเยอะเลย บ้านนี้เขาเป็นคนมือเย็นนะคะ ไม่ว่าเขาจะปลูกผัก ปลูกผลไม้ปลูกอะไรก็ จะงามไปหมด เดี๋ยว เราเดินไปดู ดอกไม้กันนิดหนึ่ง ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดนะคะ นี่ ต้นข้าวโพดที่เขาปลูกเอาไว้ แล้วก็อ้อนี่ไง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ต้นนี้จะเป็นลูกผสมนะคะ ที่ เขาบอกว่า ลูกผสมระหว่างสตรอเบอรี่กับ สับปะรด แล้วก็ที่ว่าออกมาแล้วจะเป็นสีขาวๆที่นุชเคยถ่ายให้ดูที่แพงๆอ่ะ องุ่น ยังลูกเล็กๆอยู่ เดี๋ยวพอแก่แล้วก็จะเป็นสีดำนะคะ ดำม่วงๆนี่เป็นถั่วอะไรไม่รู้ เป็นฝักๆเขียวๆแอบเดินเข้าไปดู ต้นไม้กันนิดนึงแล้วก็ คงจะต้องพอก่อนนะคะตอนนี้ รู้สึกว่าที่โดนยุงกัดนี้ เริ่มจะคันมากๆแล้ว นี่ค่ะดอกไม้สีม่วงเป็นไง สวยเลยโอ้นี่มีตัวอะไรเขียวๆเกาะอยู่ด้วยเห็นไหมคะนี่ แมงเต่าทองหรืออะไรสักอย่าง มาเดินดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ มีเยอะเลยค่ะนี่ เดี๋ยวนุช ไล่ตั้งแต่ ข้างล่างขึ้นไปข้างบนให้ดูเลยนะ เอาแบบ ช้าๆหรือเร็วๆดี
บางคนอาจจะรู้สึกงงๆว่า เอ๊ะ ทำไมคลิปนี้ดูคล้ายๆกับ คลิปที่นุชเพิ่งจะลงให้ดูไปเมื่อเร็วๆนี้ นุชก็ต้องขอยืนยันก่อนนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่คลิปเดียวกันนะคะ คลิปนั้นจะเป็น ที่นุชถ่าย เก็บไว้ก่อนที่จะเดินทางไป เมืองไทยล่วงหน้า1เดือนนะคะ แล้วทีนี้พอหลังจากที่นุชกลับมาแล้ว ก็ เดินมาที่บ้านหลังนี้อีก ดังนั้นก็จะมีความแตกต่างกันของดอกไม้ เป็นระยะเวลา1เดือน ที่นุชเอามาให้ดูนี่แหละค่ะ
โอเคนะคะ นี่นุชก็ โม้มา เยอะแล้ว สำหรับบ้านนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้นุชเจอดอกไม้สวยๆ ตรงไหนอีกนุชจะพามาดูนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't forget her, a superstar. Like ooh, we just get better. Our Dreams get bigger and we won't stop. Like ooh. Hey, you've come this far, so dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know who you are, so dance till the sunrise and throw the confetti like, confetti like, confetti like. 1980, purple Mustang. I'm feeling myself tonight. Yeah. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. There's so much glitter, you can't forget her, a superstar. Like ooh, we just get better, our dreams get bigger, and we won't stop. Like ooh.